มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ก็ เอารถมาเข้าศูนย์นะครับ วันนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ เช็คคอมนิดนึงเพราะว่าไฟเครื่องโชว์วันนั้นนะครับ เพื่อขี่ไปดีๆเราไฟเครื่องโชว์นะครับ วันนี้สมบัติทีมเข้าศูนย์ 2 คันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ กับของพี่วัดครับ วันนี้ถ้าแก่ จ่าย <laughs> จ่ายครับจ่ายนะครับ ที่ก็จะเป็นรถกาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชม รถ รวมการเกษตรนะครับ ใส่ปุ๋ยมานะครับของผมเป็นปูน นะครับผม เดี๋ยวเรา ถ่ายรูปรถไอ้วัดก่อน งามๆนะครับโอ้ยวัดเรามาเห็นอย่างน้อยเนาะ เป็นเอียงๆไหมท่านผู้ชม สมบัติทีมครับ ใส่ปูนมาเหมือนกันครับท่านผู้ชม ดูโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้เรื่องเลยครับ อย่าใส่เลยยี่ห้อนะเนี่ยค้างนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพี่พาไปถามมาเจ้ามาเฮ็ดหยัง ถ่ายสวยๆครับเมื่อคืนก็วิ่งมาด้วยกันนะครับ กับพี่วัดนะครับ ก็มีพี่ต่อมที่ยังมายังไม่ถึง อันนี้เขาจะออกมาบิวไหมนี่ ไปอย่างนั้นไปอย่าง ไปอย่างไง เอาไปยังเฮ็ดหยังนี่ มันไปยังก่อน พอก็อยากเช็คอยู่ว่าแต่ก็ย่านเช็คแล้วมันบ่เรียนว่ะ เดี๋ยวนี้มันจวดแล้วแม่ เอวตัวอันพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันก็วิ่งได้อยู่ครับมันก็พอนั่นเนี่ย แต่ขนาดของเขาบ่
บัวเลยแต่เงียบเงียบอยู่เลย
อ๋อ มันเงียบปะนี่
เช็คไปแล้วหุ่นเนอะแล้วโดนหุ่นเนี่ย
ของผมเช็คโดนไหม
ตัวตักขึ้นมา
ว้า สัวของผมอยู่พอแห้งอยู่ตรงนี้ นี่เหมือนรถจ่อ มันดังอยู่ผมก็ได้ยินด้วยตัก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 เห็นว่า
ย่ำฮ้อนมันสิดังแฮงพอดี
คันของเจ้าดังเนี่ยคอยรอดังดังก็ได้แปดเทีย
แม่นบอก
<laughs> ดังอย่างเงี้ย
แก่ไม่เหรอ เราไปเก็บมาแล้ว ว่าไง
แม่ง
เก็บไม่หรอก
เอาไว้ว่าแต่ท้ายมันเครื่องเดียว เดี๋ยวมันเครื่องบ่ โอ้สองคันเลยเหรอ เดี๋ยวมันเครื่องครับ สองคันเลย ผู้สาวขึ้นรถไหมพี่น้อง เห็นบ่ล่ะครับเห็นบ่ เห็นบ่เลขไหมอ่ะ เจ๊มันมืดดิ ครับผมใช้ได้อย่างนี้แล้ว น้ำมันเครื่องอัจฉริบีครับผม อันนอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งเขาเย้าอีกแค่หนึ่งดอก แต่ผมมีอย่างนอกเหนืออย่างนี้พอเห็นเท่านี้แหละ ครับผม เย้เย้ เย้อย่าเฝ้าไปยืนบาทหนึ่งเร็ว <laughs> ยืนบาทหนึ่งไงได้ว่ามันนั่นพอดีตัว เอารถในวัดดอกยังงาม
ยูทูบเบอร์
<laughs> มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยเอ็นเองไหม ผมมาท่านได้อัดอยู่ <laughs> 2 เดือนแล้วจระบี <laughs> โอ้ยอย่าว่าสั่นเถอะแต่ว่าเพราะเมื่อกี้นี่บ่อยขาดอยู่พ่อของเขาเจ้าก็ยืมมาโยกเหรียญอยู่
ว่าอยากกอดนี่แหละก็ญาติว่าอะไร
เมียน หน้ามัน
ญาติว่าบาดมาแล้ว
มัน
ไอ้ที่ก็ที่ว่ามันดังมันตั้งมันสุดตัวว่าตัวมันเอง ว้าวว้าว ตัวไหนมันว้าวมันต้องในมั่งโดนป่ะตัวนี้
เวลาตั้งมันอยู่อะไรเป๊ะก่อนโป๊ะเดี๋ยวว่า
ต้องเห็ดเบ้าไว้ เอาละ
ว่ามันเงียบอยู่
มันสึกเร็วมันสึกคือว่ามันต้องตั้งลงเรื่อยๆมันบ่ได้ตั้งมันสิสุดได้บ่นี่ ตั้งไปมาสุดได้บ่นี่
แล้วมาดังสิวะนะ
ก็กันดังเสียงนี่นั่น มันสิจะตายหม้อ
คันเก่าผมดังแฮงกว่านี้
คือว่าไงเนาะ
คันนั้น
คือ
รถอยู่พี่น้องกัน ตอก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 เลยล่ะ
มีคนอยู่6 คนนี่แหละมันว่า มันนี่แล่นบางหนึ่งซ่าก็มูเด้ ก้าวซ่าก็มูมันเถอะบ่ทันมูมันเถอะขาทก เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนั้นนะ
ลูกชายผู้หนึ่งพิการ
มันเลยสิขาทกนะมันเลยว่าทันมู
มันนั่นเจ็บหน้าว่าเป็นยังไง
จะว่าเฮ็ดหยังพี่ จะว่าเฮ็ดหยัง ฮะ
อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องบ่ครับ มีแต่น้ำมันเครื่องก็ส่วนหลายเนาะ
ครับกินเขา
ว่าเดี๋ยวมาซื้อแนวกินอยู่น่ะศูนย์มีใช้บ่มีอย่างจักอย่าง บ่ได้ชี้แตกเลยหามเอ้ยแต่ใครกูบ่ฝากท้องซะแต่ใครจอดซื้อแล้วอยู่พุ่นซะ
นี่เรียนนี่
ยกหัวเลยมั้ย
ยกเลยเลย
นี่ได้เย็น
จะปิดกัน
กินละ แต่หัวรถข่อยบ่หนักดอก เลย เวินเลย เลย บ่ได้ดึงเลย
อุ้ย
ว่าบ่หนักว่ะ
ว่าหนัก
นี่อยากเปลี่ยนแต่สายพานนี่แหละเนี่ยเบิ่งให้ข่อยครับเนี่ย สายพานดังแฮงตายด้วย
ย่าง ร้านเห็ดเลยแต่ว่ามันดีดิ
แต่ว่ามันก็ดังแฮงเลยว่ะ
มันแห้งเลย แต่ว่าบีแกไป
โอ้ ค่า88เทียแล้ว
ดังไม่รอเดี๋ยว
ไอ้เจ้าหานสายพานร่องใหญ่ร่องน้อยน่ะมันเป็นเกี่ยวกันอยู่เด้อ
ตัวนี้ก็ตัวนี้หัว
ได้ครับนี่บ่
โอ้มันเดียวกันนะ
แตกว่าดิ
นี่เดี๋ยวมันบ่ค่อยมีกำลังอัดที่นี่
แม่นบ่
พอเปลี่ยนแล้วนี่ ลมมันฟิวออกกำลังอัดบ่มีเลยเรียนรถ
มันแตก
นี่มีบ่
รถแล่นบ่ออก
แตกว่า
คันนี้เปลี่ยนรถนี่อันไหนนี่ท้ายตัวนี้เขาเปลี่ยนแล้วนี่ ไปแล่นมึงแล้วขึ้นหม้อหอยรถ
มันแตกก็นะ
รถมันคือบ่มี
ของไหวมันเป็นหยังบ่นี่
กำลังบ่มีกำลังอัดบ่มีเลยมันฟิวออก
ได้ป่ะ
แตกตัวมันสูงก็รถน้ำมันซีโอรถแก๊สไปบ่ได้เลยเหรอ
ไปว่าได้เหรอ
ไปบ่ได้เลย
โอ้ ตัวนี้สำคัญตอนวางกันไหม
โอ้ยตัวนี้แล้วตัวนี้แล้ว
แพ้แต่อากาศก็เขาไหลเนาะ
แล่นออกบ่ออกก็เกี่ยวกับตัวนี้นะพร้อม
นึกว่าแม่นั่นปล่อยมันสำไหนสำหนึ่งก็ได้เนี่ย
ข้อยเปลี่ยนแล้วข้อยเปลี่ยนเบิ่งแล้วมัน
โอ้ยได้อยู่เลย ต้องได้แตกหรอก
แต่ว่ารถข่อยคือแล่นบ่ออก
กัน อันนี้แตกแล้วเนาะมันก็ดูดหนีเขา
ยกหัวล่างรถมื้อนั้น
มันก็ซ้ำโจมีเด้อบัว
ชิวออก
มันลัดเขาหนีเลยไหม
เดี๋ยวไปใส่แป้งเลยเอายางในรถมัดไป
เขาไปไอ้ดีเลย
เคียนคือยังพอน้ำเนี่ย
ดีปัญญัง ดีปัญญัง
ยกหัวเลยไหมครับเนี่ย
แต่ว่าย่ำเอาลงเหมือนตัวเจ้าต้องได้ดึงไว้เนี่ยตัวเหลียงเนี่ย
ไม่หรอก
ย่ำเอาหัวลงตัวเหลียงมันเจ้าต้องได้ดึงไว้เนี่ย
ผมต้องได้ดึงไว้
แม่นแล้วแต่มันเสียบหนีเลยเนี่ย เอ้า
เสียบพลาดเพราะวันงัวดิ
หนักที่ตาย
โอ้เจ๋งเลยว่าหนักกันหนักเนี่ย
โอ้
ของผมว่าหนักเลยเหรอเว้ย ดึงเงินผู้เดียวกับเวิ้นเลยเด้
ปรับผมไม่แล้ว
อ้วนทำทาซื่อๆหรอก
ปรับไปไหมเนี่ย
ทำทาเป็นหนักแต่อันบ่หนักเลย สภาพเครื่องยนต์ครับมาดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ เป็นไงบ้าง นิ่งๆเลยครับเนี่ย
มันเป็นสิ
เจ้าเกี้ย
แต่ว่ามันอยู่ที่เห็นบ่เขาถอดที่บอกเขาหมุนขึ้นนะ
กัน
เขาก็ล็อกไว้นะมันมีตรงแก้วเรียกล็อกไหม
ในวัดไปขึ้นคันไหมคันนี้ผมจองเลยนะ คันเนี่ย คันในวัดในวัดได้ไปขึ้นคันไหม คันนี้ค่อยจองเลย เอาเรียมมือกันแล้วพ่อแบงหรอก
เออเริ่มแล้ว
เรียมเนี่ย
มันโดนแล้ว
มาอีกคันนู้นเขาเปลี่ยนดอกรถได้
ไม่ผิดกันเปลี่ยน
นี่แม่แนวล็อกมันไหม
อ๋อ
ออกกับผิดกันเลย
อัน นี้ยังไงเนี่ย
ฮะ
อันนี้อะไรเนี่ย เนี่ย เอว
ย่ำน้ำมันย่อยลงมันวะแอร์มันย่อยลงมันถึงมันถือหนีบ่
อ๋อ อ่า
เห็นบ่ มันย่อยลงมันถึงมันถือหนีบ่นี่คุยบ่
อ่า
พอย่อยลงปุ๊บมันมาหนีมันลงดีเด้อมัน
อ่า
เนี่ยว่า
มาทานนะวะ
เป็นผู้ปัญญา
เทอร์โบสองเทอร์โบหน่วยที่สอง
ผู้ปัญญา
<laughs> ไอ้นี่เอามาบิ้วไหม ซื้อรถเก่ามาบิ้วเอา ซื้อรถเก่ามาบิ้วเอา
นี่นะ
เขาจะซื้อได้ฉี่มาดิ
ซื้อมาบิ้วเอาเป็น
โตโตเลย
ว่า
งามเลยงามเลยเบิ่งก่อนนะ
ขั้นละโตเพียงนี่แม่นหรอเขาจะมาคอยเฮ็ดโอ
แต่ต้องเงินถึงนี่ แต่ต้องเงินถึง
มันคือเงาเถอะวะ
ยาวของเขาล่ะ
เปียกแย่ยังอยู่ได้เลย
เออช่วงนี้
ใส่ หมักหลังเต้าเหมือนเลี้ยง
ตัวนี้เงากว่า เป็นที่
ยาวมันก็มันเป็นยาวๆเนี่ยหรอก
เดี๋ยวเห็นว่ากระบะเชี่ยมีลำไหมใส่ในหินใส่หินเงี้ย
มันเป็นรถแก๊สมาก่อนบ่
ว่ากัดเสื้อ
เป็นรถดำ รถดำเลยเนาะมันเงาๆอ่ะ
เออรถดำนะนี่สายดำสายยังในทางดำก็ได้
ว่าหัวหลากเลยดิ
หัวลากเหรอ
มันคือเป็นยาวๆ
คือเงาอ่ะ
พอกันนะวะ
ช่วงคือเงา
โอ้ยรถรุ่นเก่าไอ้
มันบ่มีสังการคือ
รถเก่าเลยรถเพนอ่ะรุ่นเก่าเลย แม่นบ่โอ้ยบ่เก่านะกับไม่นะ เบื้องนี่นะเพียง เงากว่าอยู่ดอกเงากว่าอยู่ดอก เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างหน้าล้างตานะครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ดูความสนุกเฮฮาความรู้นิดแกมความรู้นิดๆนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ พอไปล้างหน้าล้างตาก่อนครับ ยังไม่ได้ล้างหน้าแล้วก็เพิ่งจะได้นอนบ้างหันนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามช่องน้ำรถหกล้อดั้มซิ่ง ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง